ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ก็เป็นแนวทาง 16 กุมภาพันธ์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง กัปตัน ท่านก็แบ่งปัน 36 ท่านก็แบ่งปัน 36 นะ2ตัว 36 แบ่งปัน2ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมไปนี้ แบ่งปัน คู่2ตัวล่าง 3 4 2 2 8 1 6 0 8 9 4 9 8 นะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แบ่งปัน7ชุดนะแบ่งปัน7ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ เพนเพน สองสูตรจับคู่ สูตรที่1และก็สูตรที่2จับคู่ 92 94 95 02 04 05 12 14 15 รวม9ชุดนะ รวม9ชุดเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เลขกำลังวัน148 148นะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน148 เบ่งปัน3ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ชวโรจน์ เด่นล่างแบบ3ตัว 3 4 5 6 3 4 5 6 นะ ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน บางครั้งก็ผ่านครบนะ บางครั้งก็ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็เบ้งปัน3 4 5 6 3 4 5 6 นะ แนวทางที่แล้ว4 5 6 7ผ่าน5ต่อไปครับผมใบนี้ chalada เบ่งปันแนวทางบนนะ35 35นะ chalada เนาะ ท่าน chalada ก็เบ่งปัน ให้พิจารณา3กับ5ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่างกับตัน2สูตร สูตรที่1กับสูตรที่2ชน7นะชน7ตัวเดียว คู่ต่างก็คือ0 4นะ ชน7และก็คู่ต่าง0 4ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยนะข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เขย10บน แบบ4ตัวนะท่าน10บนแบบ4ตัว2 3 4 6 2 3 4 6นะ แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้เพนเพน เบ่งปันเด่นล่าง2ตัว95นะ เบ่งปัน95อดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ โต เบ่งปัน58 7578 35 9598 858 875 878นะ โตเนาะเจ้าของแนวทาง ที่เบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ นาคิโน ดับล่าง ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วหลุดนะ51หลุดนะท่าน ดาบไม่ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะ ดับ9แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ9ตัวเดียวเนาะดับ9ตัวเดียว ขอบคุณจริงๆ ไปต่อกันครับผมใบนี้ แนวทางบนล่าง แบบ3ตัว890 890อดีตผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผม เศรษฐา แบ่งปันตัวเดียว5 5 3 5 7 3 7ชุดเดียว537นะ X เศรษฐา X เศรษฐาเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันวิ่ง10หน่วยล่าง2 4 5 2 4 5นะท่านผู้ชมนะ อดีตผ่านท่านผู้ชมอดีตสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ10บน ดับ0นะใบพี3ตัว ท่านก็เบ่งปันให้พิจารณา ดับ0ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับหลักร้อย ดับ7ดับ7นะ ดับหลักร้อยดับ7ตัวเดียวเนาะ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ดับอร่อยบนเนาะ ต่อไป ครับผมใบนี้ เต็ม10หน่วย เต็ม10หน่วยนะ ซึ่งอดีตที่ผ่านมาผ่านท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา 0 1 3 4 5 6 8 0 1 3 4 5 6 8 นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผม